สวัสดีค่ะ พี่วิกกี้ Little Rabbit นะคะอุ้ยนั่นตัวอะไรอะแมงมุมนี่นา พอเห็นเจ้าแมงมุมทำให้พี่วิกกี้คิดถึงเพลงน่ารักน่ารักเพลงหนึ่งแต่ว่าน้องๆต้องช่วยกันทำท่าตามด้วยนะคะ เป็นท่าแมงมุมแบบนี้ค่ะ ชูนิ้วโป้งขึ้นมา ตามด้วยนิ้วชี้นะคะ แบบนี้ค่ะ The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider climbed up the spout again. แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปพริบตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider climbed up the spout again. แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปพริบตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว วาววาววาว เดี๋ยวพี่วิกกี้ขอตัวไปดูเจ้าแมงมุมก่อนนะคะ ว่าไต่ขึ้นไปบนหลังคาได้หรือเปล่า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย